สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พี่แมวยอมบอกแล้ว เลขทะเบียนรถคันที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ ยอมบอกแล้ว ทะเบียนรถเก๋งที่ผู้ใหญ่ใจดียกให้พี่แมว เดินเท้าพิสูจน์รักแท้ จากกรณีบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งว่า ถนนสายตรัง ทุ่งว่า หมู่แปด ตำบลทุ่งว่า จังหวัดสตูล นายณรงค์ หนูเนียม นายอำเภอทุ่งว่า เป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสกัน ระหว่างลุงแมว นายสุเทพพร้อมจิต อายุ ห้าสิบสอง ปี ที่เดินทางจากจังหวัดนครนายก ด้วยระยะทางกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร กับพี่ยุ นางสาวธนาภาเขียวอ่อน อายุ ห้าสิบหก ปี แม่ค้าออนไลน์ ชาวอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ท่ามกลางผู้มาเข้าร่วมในพิธีจดทะเบียนสมรสกันในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ด้านเครื่องดื่มสมุนไพร อาภาเฮิร์บ ได้มอบรถยนต์ เอ็ม จี สาม สีเหลืองสดให้หนึ่งคัน โดยนางสาวกรติกา ลิ้วรุ่งเจริญ เจ้าของผลิตภัณฑ์บอกว่าที่มอบให้เพราะเห็นในความพยายาม ความตั้งใจในความรักของพี่แมว และทั้งคู่ตั้งใจจะเดินทางท่องเที่ยว เพื่อส่งมอบความรักให้กับแฟนคลับทั่วประเทศ จึงได้มอบรถให้เพื่อจะได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างที่ทั้งคู่ตั้งใจ ซึ่งได้มีหลายคนต่างอยากรู้ว่าเลขทะเบียนรถคันนี้คือเลขอะไร ซึ่งพี่แมวก็ได้บอกว่า หนึ่งศูนย์เก้า นั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ